กรมการทหารสื่อสารครบรอบ เก้าสิบสอง ปีนะคะ โดยจะยังพัฒนาค่ะในส่วนของด้านต่างๆ เพื่อให้สอดคล้องกับภารกิจของกองทัพบกในอนาคตค่ะ พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานวันสถาปนากรมการทหารสื่อสารครบรอบ เก้าสิบสอง ปี พร้อมกับวางพานพุ่มดอกไม้ถวายสักการะพระอนุสาวรีย์พลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน พระบิดาผู้ก่อกำเนิดทหารสื่อสารขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้กรมการทหารสื่อสารเป็นหน่วยที่รับผิดชอบกิจการด้านการสื่อสารในภาพรวมของกองทัพบกในฐานะหน่วยสนับสนุนการรบและกรมฝ่ายยุทธบริการยุทโธปกรณ์สายสื่อสาร โดยมีภารกิจหน้าที่ที่สำคัญในการสนับสนุนการสื่อสารและงานเทคโนโลยีสารสนเทศให้กับหน่วยงานต่างๆของกองทัพบก โอกาสนี้ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกได้ให้โอวาทกำลังพลว่าขอชื่นชมกำลังพลที่ใช้ความรู้ความสามารถโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านเทคโนโลยีการสื่อสารสนับสนุนการทำงานของกองทัพบกให้มีประสิทธิภาพท่ามกลางความก้าวหน้าของเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงสังคมและสถานการณ์ด้านความมั่นคงของชาติโดยรวม